สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้แมทธิวจะพามาแนะนำ Mercedes-Benz ตัว Plug-in Hybrid มาเลยครับ อย่างคันที่อยู่ข้างหลังผมตรงนี้เลย เป็น Mercedes-Benz ตัว E350e ตัว 2.0 AVANTGARDE บอกเลยคันนี้โฉม W213 Plug-in Hybrid สวยงามมากๆ มาเข้ามาดูใกล้ๆกันดีกว่า อย่างเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ถ้าเราจะเห็นด้านหน้านะครับ จะเป็นตัว Daytime Running Light ไฟหน้าเนี่ยจะเป็น LED แบบ High Performance และก็มาไล่มาทางด้านตรงกลางเนี่ยจะเป็นตัวกระจังหน้าเงินโครเมียม บอกเลยด้วยโลโก้ของ Benz และก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยสวยงามมาก ๆ เลย คันเนี้ยจะมี Parking Sensor 4 จุดอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ สำหรับคันนี้ครับ เราจะได้ล้อ 18 นิ้วมาเลย เป็นเดิมๆโรงงานเลยครับ เป็นล้ออลลอย 18 นิ้ว 5 ก้านคู่ครับ ยางเนี่ยจะเป็นยาง run flat ด้วย นี่มาไล่มาด้านข้างตัวนี้จะมีสัญลักษณ์ EQ Power ครับ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวด้วย ต้องบอกว่า Benz นะครับดีไซน์ด้านข้างเนี่ยค่อนข้างดีเลยและตรงนี้ก็เป็นที่เติมน้ำมัน สำหรับเจ้าคันนี้ครับ ตัวด้านไฟท้ายครับเป็นแบบ LED ครับสวยงามมาก ๆ เลยท่านตรงนี้เราจะเห็นมี parking sensor ถึง 4 จุดครับท่อไอเสียเป็นโครเมียมคู่ครับผม โอเค และลืมไม่ได้เลยตรงนี้นี่จุดเติมไฟฟ้าตรงนี้ plug-in hybrid ครับ บอกเลยครับสำหรับคันนี้ครับฝาท้ายนะครับเป็นแบบไฟฟ้า ด้านในครับจุสัมภาระได้มากกว่า 370 ลิตรเลย สำหรับคันนี้นะครับเป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าครับมาพร้อมกับ Memory Seat ด้วยครับ นี่ถ้าแพนไปที่เบาะนะครับจะเห็นความสวยงามของเบาะครับจะเป็นเบาะหุ้มหนังของ Artico ครับสวยงามเลย สภาพยังดียังใหม่อยู่เลยสำหรับตรงที่นั่งคนขับนะครับเมื่อเข้ามาเนี่ยจะเห็นพวงมาลัยครับเบาะหุ้มหนังสวยๆเลย ต้องบอกว่าคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction ครับควบคุมในส่วนของ audio ตรงนี้สามารถรับโทรศัพท์อะไรได้ด้วยนะ ปรับเสียงอะไรเพิ่มความดังได้ด้วย และอีกฝั่งหนึ่งครับจะเป็นส่วนของการควบคุมในส่วนของ Cruise Control และตรงนี้ก็ยังสามารถปรับตรง interface ครับเพื่อจะให้โชว์ข้อความหรือให้โชว์ระบบต่างๆ ของเครื่องยนต์ได้ด้วย ถัดมานะครับโอ้โห จะเห็นเนี่ยมี paddle shift ด้วยสำหรับใครนะครับที่อยากจะรู้สึกอยากจะ enjoy driving ขับสนุกหน่อยเนี่ยมี paddle shift ให้สำหรับคนที่ชอบและรักในการขับขี่ด้วย ต้องบอกว่าคันนี้ครับเนี่ยสามารถต่อได้ถึง Android Auto และ Apple CarPlay ด้วยคันนี้ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนี่และก็เห็นด้านหน้านี่เป็น Navigator จริงๆ คันนี้ครับสามารถดู Navigator ได้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าคันนี้มีของเล่นให้เล่นหลาย ๆ อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบ System เกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็พูดถึง Ambient Light สามารถเปลี่ยนได้ถึง 64 สีเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันลองเปลี่ยนดูว่าทำได้ไหมนี่ตั้งค่าไฟ อ่ะสีเขียวนี่เห็นไหมเห็นไหมครับเห็นความเปลี่ยนแปลงของสีไหม โอเค เดี๋ยวเราไปดูในห้องเครื่องกัน สำหรับเบนซ์คันนี้ครับมาเรามาดูห้องเครื่องกันครับ ความสวยงามความเดิมๆครับ ความสะอาดนี่เรามาดูเลยเอาละต้องบอกว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องเบนซิน 2.0 ลิตรครับ วิ่งด้วยระบบธรรมดาและระบบไฟฟ้ารวมกันได้แรงถึง 320 แรงม้าเลย แรงบิด 700 นิวตันเมตร บอกเลยนะ วิ่งจาก 0 ถึง 100 เนี่ยเพียง 5.7 วินาทีเท่านั้นเอง ถ้าวิ่งด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยจะวิ่งได้ถึง 50 กิโลเมตรเลย หรือถ้าสมมติใครสายประหยัดบอกเลยครับว่าอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อลิตร โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปราคากัน สำหรับเจ้าคันนี้ครับ เป็น Mercedes-Benz ตัว E350e ครับ ตัวนี้เป็นตัว 2.0 AVANTGARDE เป็นตัว Plug-in Hybrid ครับ ปี 2020 โฉม W213 ครับ บอกเลยคันเนี้ยออกห้างป้ายแดงเนี่ยประมาณ3ล้าน5เลยนะครับ แต่ว่ามาซื้อกับผมวันเนี้ย1,199,000 บาท รู้ไหมประหยัดไปมากกว่า2ล้าน3แสนบาทเลย หากใครสนใจนะครับ คันนี้สวยๆ งามๆ แบบนี้เลย อยากได้เงินสดนะครับมาซื้อกับผมเงินสดไม่มีแวตเลย หรือว่าอยากจะจัดไฟแนนซ์หากใครมีเงินเดือนประมาณ 40,000 บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของเบนซ์คันนี้ได้แล้ว หรือว่าหากใครสนใจอยากจะเข้ามาทดลองขับ อยากมาดูรถคันจริง สามารถติดต่อผมได้เลย 0863524556 ผมอยู่ที่นี่ประจำติดต่อผมได้